วันก่อนยายแต้วเห็นช่องหนึ่งต้มยอดมะละกอและลูกมะละกออ่อนจิ้มกับน้ำพริกน่าทานมากๆเลยค่ะ วันนี้ก็จะมาลองดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ พอดีที่บ้านมีอยู่2ต้นลูกก็ไม่โตสักที เก็บมาแล้วก็อย่าลืมล้างให้สะอาดเอายางออกให้หมดก่อนนะคะนำหม้อน้ำขึ้นตั้งไฟเปิดไฟแรงแล้วรอให้เดือด เติมเกลือลงไปประมาณปลายช้อน คนให้เกลือละลายพอน้ำเดือดก็นำลูกมะละกอลงไปต้มก่อนค่ะ ใช้เวลาต้มก็ประมาณ 5 นาที จากนั้นก็ใช้ส้อมจิ้มดูว่าลูกมะละกอเปื่อยดีหรือยัง เนื่องจากลูกมะละกอจะสุกช้ากว่ายอดมะละกอนะคะ จากนั้นก็ต้มรวมกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะสุกก็ใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 10 นาที ต้มให้สุกนิดนึงนะคะ เนื่องจากมะละกอมียางเยอะ พอทั้งหมดสุกดีแล้วก็ตักออกมาน็อกในน้ำเย็น สีของยอดมะละกอจะได้มีสีเขียวน่าทาน เสร็จแล้วก็ตักออกมาใส่จานเตรียมเสิร์ฟเดี๋ยวมาชิมรสชาติกันดูค่ะสำหรับผลมะละกอและก้านมะละกอตรงนี้ก็จะมีความขมบ้างแต่ไม่มากเท่าไหร่สำหรับใบทุกๆส่วนน้องๆของฟ้าทลายโจรดีๆนี่เองเลยค่ะ